มดขยัน ละครเรื่องหุ่นยนต์อลเวง เพื่อนๆเคยเห็นพวกมดแบกผม เดินเรียงเป็นแถวเพื่อหาอาหารและช่วยกันแบกอาหาร เดินเป็นระเบียบกลับเข้ารังไหมครับ เฮ้ ว่าแล้วว่าเพื่อนๆต้องเคยเห็น พวกเราชาวมดช่วยกันแบกอาหารอย่างขยันขันแข็ง ไม่มีมดตัวไหนปลิปากบ่นสักคำ เอ๊ะหรือว่าจะบ่นแต่ไม่มีใครได้ยินก็ไม่รู้นะ <laughs> เดินแบกอาหารเช้า เดินแบกอาหารเที่ยง เดินแบกอาหารเย็น เป็นอย่างนี้ทุกวัน ผมมดขยัน ผู้ซึ่งชอบประดิษฐ์ค้นคว้า ก็เลยมีความคิดว่า น่าจะลองคิดประดิษฐ์อะไรสักอย่าง เพื่อเอามาช่วยงานพวกมดอย่างเรา จนกระทั่งวันนี้ วันที่ผมทำสำเร็จ และอยากจะเอาผลงานชิ้นสำคัญ อวดให้เพื่อนๆได้เห็นกันในวันนี้
น่าตื่นเต้นจังเลยเนาะไม่รู้ว่ามดขยันมีอะไรจะมาอวดพวกเราอะ
นั่นน่ะสิด้วงดุกดิกก็อยากเห็น บางทีอาจจะเป็นอะไรที่สนุกก็ได้นะ
แต่คราวนี้ดวงดุกดิกกับเต่าทองจุดต้องระวังหน่อยนะ อย่าให้เหมือนคราวที่แล้วล่ะ ซุกซนจนเป็นเรื่อง แหม คิดแล้วก็น่าอายจริงๆเลยอะ
โธ่ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าน้ำสีสีที่มดขยันคิดคราวที่แล้วจะเป็นแก๊สชนิดหนึ่งเต่าท้องจุดกับด้วงดุกดิกก็นึกว่าเป็นน้ำหวานแอบมาดื่มไปนิดเดียวเป็นเรื่องเลยอ่ะ ใช
ใช่
่ โอ้ยผายลมทั้งวันเลย
ผายลมทั้งวันเลย
<laughs> ก็นั่นไง ผีเสื้อถึงบอกให้ระวังไงล่ะ อย่าเผลอเอาไปเล่นโดยไม่บอกมดขยันอีกล่ะ
โธ่รู้แล้วน่าบ่นอยู่ได้
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงมดขยันมาแล้ว
ไหน มดขยันมีอะไรจะให้พวกเราดูเหรอ
โอ้นั่นน่ะสิอยากเห็นจังเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อยากเห็นใช่ไหม
เอามาโชว์หน่อยเด้เอามาโชว์กันหน่อยเด้
ใจเย็นๆ เอาละพร้อมหรือยังพร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แล้วถ้าพร้อมกันแล้ว ขอเชิญพบกับประดิษฐกรรมชิ้นล่าสุดของมดขยันได้เลย หุ่นยนต์ AZ 123
หุ่นยนต์ AZ
หุ่นยนต์ AZ
1 2 3
1 2 3
หุ่นยนต์ AZ 1 2 3 พร้อมรับคำสั่งครับเจ้านาย
ว้าว
ว้าว
เท่จังเลย
แล้วหุ่นยนต์ AZ123 ทำอะไรได้บ้างล่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่นเดเต่าทองจุดอยากรู้ว่า
เอาละหุ่นยนต์ AZ123 ปฏิบัติตามข้อมูลที่ถูกโปรแกรมไว้ ปฏิบัติ
หุ่นยนต์หาอาหาร หุ่นยนต์แบกอาหาร หุ่นยนต์เดินกลับรัง หุ่นยนต์หาอาหาร หุ่นยนต์แบกอาหาร หุ่นยนต์เดินกลับรัง หุ่นยนต์หาอาหาร หุ่นยนต์แบกอาหาร หุ่นยนต์กลับเข้ารัง
หยุด เป็นไงโปรแกรมหาอาหารของ AZ123 เป็นไงเจ๋งมาก
ตลกดี หุ่นยนต์หาอาหาร หุ่นยนต์แบกอาหาร หุ่นยนต์กลับเข้ารัง
ตลกจริงๆ หุ่นยนต์อะไรทำท่าเหมือนมดไม่มีผิดเลยอ่ะ
นั่นนะสิ นอกจากหุ่นยนต์หาอาหาร หุ่นยนต์แบกอาหาร หุ่นยนต์กลับเข้ารังแล้ว ยังจะทำอะไรได้อีกหรือเปล่า
ได้ทั้งนั้นแหละ หุ่นยนต์ AZ123 ทำตามทุกอย่างที่เราสั่งได้ทั้งนั้นเลย
หา
ทำทุกอย่างตามที่เราสั่งได้ทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่ มดขยันประดิษฐ์หุ่นยนต์ AZ123 ขึ้นมา ก็เพื่อช่วยหาอาหาร จึงป้อนข้อมูลให้เพียงเท่านี้ แต่หุ่นยนต์ยังทำอะไรได้อีกตั้งหลายอย่างแน่
น่าตื่นเต้นจริงๆเลยอะ
ใช่ น่าตื่นเต้นจริงๆด้วย
มดขยันคิดได้ยังไงเนี่ย อย่างนี้เจ้าหุ่นยนต์ AZ123 ก็ช่วยหาอาหารเพื่อเก็บตุนในหน้าหนาวได้ด้วยสิ
ใช่
ดีจริงๆ
ใช่ ดีจริงๆเลย
เอาละหุ่นยนต์ AZ123 ไปพักผ่อนได้
หุ่นยนต์ AZ 1 2 3 ไปพักผ่อนได้ ไปพักผ่อนได้ ไปพักผ่อนได้
เป็นไงหุ่นยนต์ของมดขยันน่าสนใจมะ ยังไม่หมดแค่นี้นะ
ยังมีอีกอ่ะ
มดขยันยังประดิษฐ์เครื่องหัวเราะอีกด้วย
เครื่องหัวเราะเฮ้ย
เอามาโชว์หน่อย
อยากเห็น
เอามาโชว์เด้
แต่ว่าเครื่องหัวเราะยังไม่เสร็จสมบูรณ์น่ะ ต้องปรับปรุงแก้ไขอีกนิดหน่อย เมื่อเสร็จแล้วมดขยันจะเอามาโชว์นะ
น่าสนุกเนอะเครื่องหัวเราะแสดงว่าจะต้องมีเรื่องหัวเราะกันทั้งวันเลย
ใช่ใช่ใครที่อารมณ์ไม่ดีก็จะอารมณ์ดี มีเรื่องหัวเราะได้ทั้งวันเลย
แค่หุ่นยนต์ตัวเดียวก็มีเรื่องสนุกทั้งวันแล้วใช่ไหมเต่าทองจุด
ใช่แล้วคราวนี้ต้องมีเรื่องสนุกสนุกแน่ๆเลย
โอ๊ยได้เวลาที่ผีเสื้อต้องไปเก็บน้ำหวานแล้วล่ะ ผีเสื้อไปก่อนนะจ๊ะ
ได้เวลาที่เราทั้งสองต้องไปคิดแผนการเหมือนกัน อุ๊ยไม่ใช่ ได้เวลาที่เราต้องไปจัดการงานที่ยังไม่เสร็จเหมือนกันไปเถอะเต่าทองจุดปะ
เราแอบเอาหุ่นยนต์ไปทำอะไรดีอะ
โอ้ อย่าเอ็ดไป ไปคิดกันก่อนดีกว่าปะ
ระหว่างที่มดขยันกำลังปรับปรุงแก้ไขเครื่องหัวเราะและคิดค้นเครื่องมือใหม่ๆอยู่นั้นด้วงดุกดิกและเต่าทองจุดก็แอบย่องมาที่ห้องทดลองของมดขยัน
ตามฉันมาตามฉันมาไวๆอาจมีเรื่องสนุกให้ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ย่องเบาๆเดินเบาๆเข้าไว้อย่าให้ใครรู้ได้ว่าเราจะฮ่าฮ่าฮ่า ชอบชอบบอกตรงๆชอบชอบ สนุกดีออกตื่นเต้นจะตาย ได้แอบเอาหุ่นยนต์ไปใช้หุ่นยนต์ตัวใหญ่จะออกจัดการ ต่อสู้ทำตามคำสั่ง สนุกดีจังคอยดูละกัน หุ่นยนต์จะออกจัดการทำตามฉันสั่งเจ้านายมันเอง
เราแอบย่องแล้วก็เอาหุ่นยนต์ไปใช้ก่อนคงไม่มีใครรู้เนาะ
ใช่ใช่เราแค่เอาไปเล่นให้สนุกนิดหน่อยโดยไม่ต้องบอกเจ้าของคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ว่าแต่ว่าเจ้าหุ่นยนต์เอแซเจ็คหนอซาอะไรเนี่ย
ห้วยเขาเรียกว่าหุ่นยนต์ AZ 1 2 3 หรอโอ้ย
นั่นแหละมันก็แปลว่า1 2 3เหมือนกันไอ้มดขยันเขาเอาไปเก็บไว้ที่ไหนกันเนาะ
หน่อยเนาะ
นั่นไงหุ่นยนต์ AZ 1 2 3
3
โอ้ยอุ้ย
โอ้ยเบาๆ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 
อุ้ย แล้วนี่เครื่องอะไรเนี่ย วางเกะกะอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ขำจังตลกเจ๋งๆเลย
อ๋อรู้แล้วว่าเครื่องอะไร
<laughs>
เครื่องหัวเราะ
<laughs> แล้วทำไมมาวางไว้ตรงนี้ตลกจังเลย
นายหัวเราะเบาๆได้ไหม
ขอโทษ
เดี๋ยวใครรู้หมดว่าเราแอบเข้ามา
<laughs> ก็มันตลกนี่ <laughs> วางตรงนี้สะดุดคมเดียวหัวตำเลย
เครื่องนี้มันใช้งานได้นี่ แล้วทำไมมดขยันถึงบอกว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ล่ะฮะ
ใช่ใช่ฉันก็หัวเราะใหญ่เลย <laughs> เรื่องมันเศร้าอ่ะ
รู้แล้วทำไมเครื่องถึงไม่สมบูรณ์ หัวเราะไป ร้องไห้ไป อ๋อ อย่างนี้นี่เองโธ่น่าสงสาร รีบไปดีกว่า ก่อนที่เจ้าเต่าทองจุดจะทำเสียแผน หุ่นยนต์ AZ 1 2 3 ทำตามคำสั่ง เดินตามมา
หุ่นยนต์ AZ 1 2 3 ทำตามคำสั่งเดินตามไป
เฮ้ ใช้การได้แล้วปะเราไปปะ
ไปเราไปเราไป
ลาเต่าทองจุดด้วยเต่าทองจุดไปด้วยเด็
เฮ้ เสร็จสักที แผงควบคุมคำสั่งของหุ่นยนต์ AZ123 มดขยันคิดตั้งนาน เมื่อติดแผงควบคุมคำสั่งนี้แล้ว ก็จะไม่มีใครนำเจ้าหุ่นยนต์ AZ123 ไปใช้ในทางที่ผิดๆได้ เอาละ หุ่นยนต์ AZ123 ออกมาได้ เอ๊ะ ทำไมไม่ออกมาล่ะ เจ้าหุ่นยนต์ AZ123 ออกมาได้ ไม่ออก เด็กๆเห็นหุ่นยนต์ AZ123 ของมดขยันไหมครับ ฮะ เห็นแล้วครับ ฮะ ใครมาเอาไปนะครับ โอ้ ด้วงดุกดิกกับเจ้าเต่าทองจุดมาแอบเอาไปแล้วครับ โอ้ย แย่แล้วมดขยันยังไม่ได้ใส่แผงควบคุมคำสั่งเลย ต้องเกิดเรื่องบุญแน่ โอ้ แย่แล้วด้วงดุกดิกเต่าทองจุด และหุ่นยนต์ AZ123 ออกไปทางไหนครับ ฮะ ออกไปทางนี้เหรอครับ มดขยันต้องตามไปก่อนที่จะเกิดเรื่องวุ่นๆไปละ
โอ้ยเกือบแย่แน่หัวเราะไปร้องไห้ไปเหนื่อยจริงๆเลย
ก็เดินไม่ระวังนี่นาไม่ดูให้ดีๆ ไปชนเครื่องหัวเราะที่ยังไม่เสร็จ ก็เกิดเรื่องจนได้เนี่ยเฮ้
เอ๊ะว่าแต่ว่าเจ้าหุ่นยนต์ AZ123 เนี่ยจะก่อเรื่องอะไรอีกหรือเปล่านะ
โอ้ยจะเกิดเรื่องได้ยังไง แค่เราเอามาเล่นสนุกสนุกให้เป็นหุ่นยนต์องครักษ์ปกป้องเราแค่เนี้ย จะเกิดเรื่องได้ยังไงอะฮะ
หุ่นยนต์องครักษ์เฮ้ยดีดีดีงั้นก็ต้องต่อสู้ได้ด้วยสิเฮ้ยหากใครมาบังอาจรังแกเต่าทองจุดแล้วก็ด้วงดุกดิกเจ้านายของมันมันก็จะเตะซ้ายเตะขวาอัดซ้ายอัดขวาศอกขวาโอ้ย
ลีลามากไปหน่อยนะ
โอ้ยเจ็บมากเฮ้ยหุ่นยนต์จะปกป้องเราใช่เปล่า
ใช่ใช่
งั้นเราก็สั่งให้เจ้าหุ่นยนต์แสดงลีลาการปกป้องป้องกันเจ้านายให้ดูหน่อยแด่
ได้เลยหุ่นยนต์ AZ 1 2 3 ปฏิบัติ
หุ่นยนต์หาอาหารหุ่นยนต์แบกอาหารหุ่นยนต์เดินกลับรัง
หยุด
โธ่บอกให้แสดงลีลาต่อสู้ป้องกันเจ้านายไม่ใช่ให้ทำท่าแบกอาหาร
AZ 1 2 3 ทำไม่เป็นยังไม่ได้ป้อนข้อมูล การต่อสู้ทำยังไง AZ 1 2 3 ไม่รู้ AZ 1 2 3 ไม่รู้
หุ่นยนต์หน่อมน้ำจริงๆเลยมาเต่าทองจุดจะป้อนข้อมูลให้ ดูให้ดีก่อนอื่นก็ต้องเรียกพลังลมปราณก่อน อึบ
เรียกพลังลมปราณ
อุ๊ย อัดซ้าย
อัดซ้าย
ชกขวา
ชกขวา
กังฟูไฟติ้งยูยู
ชาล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 า
เออ
อะฮู
ต้องเตะซ้ายเตะขวา
เตะซ้ายเตะขวา
นี่เอาต่อสู้แบบด้วงดีกว่าวิ่งหัวชนฝา อะจอ
วิ่งหัวชนฝาอย่า
โธ่ถ้าเด็กๆเล็กล็อกดีกว่าตีเข่าเต่าทองฟาดหาง
เล็กล็อกตีเข่าหุ่นยนต์ฟาดหาง
อย่าไปฟังอย่าไปฟังต้องท่านี้ด้วงชนดาเจ้าหู
ด้วงชนดา
ไม่เอามาทางนี้มาทางนี้เต่าทองสอกกลับ
หุ่นยนต์สอกกลับเต่าทอง
ไป
โทมาฟังนี่มาฟังด้วงดีกว่า
ฟังเต่าทองดีกว่า
ฟังด้วงดีกว่า
ฟังเต่าทอง
ฟังด้วง
ฟังเต่าทองดีกว่า ฟังเต่าทองดีกว่า ฟังเต่าทองดีกว่าไม่เอาต้องฟังเต่าทอง
หยุด หุ่นยนต์หัวชนดะ
ยายวิ่งชนฉันทำไม
หุ่นยนต์ตีศอก
ว้ายตีศอกฉันทำไม
หุ่นยนต์ฟาดหาง
ว้ายฟาดหางฉันทำไมอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
ฟาดหางกันอยู่
ว้ายมารังแกสุภาพสตรีได้ยังไงอะ
หุ่นยนต์ถูกป้อนข้อมูลต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้
ว้าย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตายแล้วคราวนี้ไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ยจะเหนื่อยแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
หุ่นยนต์ฟาดหาง
แย่แล้วหุ่นยนต์จะลงไปต่อสู้ข้างล่างแล้ว
อย่าขัดขวาง อย่าขัดขวางหุ่นยนต์ต่อสู้
ไม่เอานะไม่ได้นะ
หุ่นยนต์
จะไปลงไปข้างล่างไม่ได้นะไม่ได้นะ แย่แล้ว
ต่อสู้ต่อสู้ ต่อสู้สู้
เฮ้ยลอง
อก
นายด้วงดุกดิกนายเต่าทองจุด
แย่แล้ว
พวกนายอีกแล้วเหรอ มดขยันยังประกอบไม่เสร็จเรียบร้อยเลย ดูสิยังไม่ได้ใส่แผงควบคุมคำสั่งเลย
ดีนะที่มดขยันมาทันน่ะไม่อย่างนั้นต้องแย่แน่ๆเลยหุ่นยนต์ไปต่อสู้ชกซ้ายชกขวาใส่เด็กๆแล้วก็เฮ้ย
โอ้โถก็แค่เอามาเล่นต่อสู้ให้สนุกสนุกไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องแบบนี้นี่นา
ใช่ใช่ก็แค่เอามาเล่นโดยไม่บอกเจ้าของ
ก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้นะสิ
จ้าด้วงสำนึกผิดแล้วล่ะต่อไปด้วงดุกดิกจะไม่ซนไม่แอบไปเอาของของใครมาเล่นโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วนะ
ใช่เต่าท้องจุดก็เหมือนกันเต่าท้องจุดขอโทษนะ ขอโทษยกโทษให้เต่าท้องจุดด้วยนะมดขยันนะ
ก็ได้
เย้ ขอบใจขอบใจเธอมีน้ำใจจริงๆที่ไม่โกรธเราอ่ะงั้นวันหลังเต่าท้องจุดขออนุญาตยืมหุ่นยนต์มาเล่นอีกนะ
ไม่ได้
อ้าว
ไหนว่าไม่โกรธไง
ไม่โกรธนะไม่โกรธหรอกแต่ว่าเรื่องที่จะให้ยืมหุ่นยนต์มาเล่นน่ะคงไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
มดขยันจะทำลายหุ่นยนต์นี่แล้วก็แยกส่วนเก็บไว้
ทำไม
อ่ะ
มดขยันคิดคิดดูแล้วอ่ะมดขยันก็หาอาหารเองได้แบกอาหารเองก็ได้นอกจากจะภูมิใจที่ได้ทำเองแล้วยังเป็นการได้ออกกำลังกายอีกด้วยก็ไม่จำเป็นนี่ที่จะต้องมีหุ่นยนต์นะ
จริงด้วยไม่ต้องใช้หุ่นยนต์ก็ดีอยู่แล้วจริงไหมเต่าทองจุดดวงดุกดิก
ใช่ เอแต่แม่ อดเล่นสนุกเลย
งั้นวันหลังเราขอยืมเครื่องหัวเราะมาเล่นก็แล้วกันนะนะมดขยันนะซ่อมให้เสร็จไวๆนะ
ไม่ได้เหมือนกัน
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็คิดคิดดูแล้วนะการที่ใครจะหัวเราะก็ต้องเกิดจากการที่เรามีความสุขหรือว่าสนุกจริงๆจะไปบังคับให้เขาหัวเราะไม่ได้หรอก
นั่นสิจริงด้วยผีเสื้อเห็นด้วย
เอาละมดขยันต้องไปก่อนนะต้องไปจัดการแยกชิ้นส่วนหุ่นยนต์เก็บไว้ ปะ
เสียดาย
หุ่นยนต์กลับห้องทดลอง
หุ่นยนต์ กลับห้องทดลองกลับห้องทดลอง ทดลอง ตีสอง
ไปโอ้ยังจำได้อีก
เกือบไปแล้วมิล่ะ
ไม่น่าเลยเรา เกือบแย่เลยเรา ไม่เอาแล้ว เข็ดแล้วนะ
นั่นสิ เกือบเป็นเต่าท้องลายจุดอายุสั้นแล้วอ่ะ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพื่อนๆก็จะเห็นพวกผมมดขยันตั้งหน้าตั้งตาหาอาหาร แบกอาหาร เดินเป็นระเบียบโดยไม่มีหุ่นยนต์แปลกหน้าแทรกเข้ามาในแถวเลย และหากเพื่อนๆได้ยินเสียงพวกเราหัวเราะกันครั้งใด ก็ให้รู้ว่าพวกเรามีความสุขสนุกสนานกันจริงๆ ไม่ได้เกิดจากเครื่องหัวเราะนะครับ
เสียงหัวเราะเสียงดัง เสียงหัวเราะสุขสันต์ มาหัวเราะด้วยกันโลกเบิกบานสดใสด้วยเสียงหัวเราะของเรา
เมื่อมีความสุขเรามาหัวเราะ
เมื่ออารมณ์ดีมีเรื่องสุขใจ
เสียงหัวเราะคลายเหงาลืมเศร้าได้
หัวเราะให้เบิกบานใจหัวเราะกันเสียงดังๆ เสียงหัวเราะเสียงดัง เสียงหัวเราะสุขสันต์ มาหัวเราะด้วยกันโลกเบิกบานสดใสด้วยเสียงหัวเราะของเรา
เมื่อมีความสุขเรามาหัวเราะ
เมื่ออารมณ์ดีมีเรื่องสุขใจ
เสียงหัวเราะคลายเหงาลืมเศร้าได้
หัวเราะให้เบิกบานใจหัวเราะกันเสียงดังๆ เสียงหัวเราะเสียงดัง เสียงหัวเราะสุขสันต์ มาหัวเราะด้วยกันโลกเบิกบานสดใสด้วยเสียงหัวเราะของเรา มาหัวเราะด้วยกันโลกเบิกบานสดใสด้วยเสียงหัวเราะของเรา มาหัวเราะด้วยกันโลกเบิกบานสดใสด้วยเสียงหัวเราะของเรา